สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมรองเท้าสเก็ตนะครับ หรือต่ออายุการใช้งานของรองเท้าของผมนะครับ ดูสภาพนะครับ ตรงนี้เป็นรูแล้วนะครับ ยางตรงนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ ตรงนี้บางมาก ประมาณนี้นะครับรองเท้า อันนี้ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับ อุปกรณ์ก็คือ หนังกลับนะครับ ยางใน รถมอเตอร์ไซค์นะครับ กระดาษทราย กาวร้อน กรรไกรนะครับ
ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอายางในรถมาวัดก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ขนาด เท่าไหนนะครับ แล้วเราก็ตัดตามที่เราต้องการนะครับ ต่อไปนะครับ ก็กระดาษทรายนะครับ มาขัดด้านที่จะติดกาวหน่อยนะครับ ระหว่างยางในรถมอเตอร์ไซค์นะครับ กับรองเท้านะครับ เพื่อมันจะได้ติดแน่นๆ แล้วก็ขัดที่รองเท้าสักหน่อยนะครับ ต่อไปก็ค่อยๆหยอดกาวนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ แล้วก็เก็บตามขอบ ตามมุมตามริมนะครับ เรื่อยๆนะครับ แล้วอันต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับ แล้วก็เก็บตามขอบให้เรียบร้อยนะครับ ของผมก็จะติดประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะติดหนังกลับนะครับ ในบริเวณที่เป็นผ้าผมจะเอาหนังกลับมาติดนะครับ ก็วัดขนาดนะครับ แล้วก็ตัด ให้พอดีนะครับ มันจะได้ออกมาสวยหน่อย เมื่อตัดหนังกลับเรียบร้อยนะครับ และได้ขนาดตามที่ต้องการนะครับ เราก็จะหยอดกาวร้อนนะครับ เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบเหมือนเดิมนะครับ เพื่อมันจะได้ติดแน่นๆทนๆนะครับ หยอดไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากติดหมดแล้วนะครับ แล้วก็เก็บตามขอบตามริมให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ น่าจะใช้งานได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ส่วนเดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนะครับ ว่าใช้งานดีแค่ไหนนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ